เห็ดผึ้ง เห็ดตับเต่า ปลูกเองเลยครับเนี่ย นี่ครับ เพิ่นพัก เพิ่นปลูกในสวน โอ้โห นี่กำลังขึ้นเนาะ ถ้าฮอดมื้อแลงพอดีบานเด้อนี่เนาะ
เอาไปสองจุ่มแล้ว
เกิดจากการเพาะเชื้อ บ่มเชื้อเอง ศึกษาแล้วก็เฮ็ดเองเนาะ
กระจายรอบแล้ว หัวท้ายระวังเหยียบ
หว่านเชื้อเห็ด อีกจักหน่อยก็สิได้กิน มีเห็ดอีกหลายชนิด นี่ก็แม่นเด้อนี่ โอ้ มันติดต้นอันนี้ นี่มัน เนี่ย
เดี๋ยวมาตัด
มันก็เลยใหญ่บ่ได้
นี่ จะได้เอาตะไคร้ตัดกิ่งมาทางออก
เออ
จับบ่ได้ ต้องบ่ได้
ตัวนี้ใหญ่แน่ละ
เห็ดปอ
เห็ดตับเต่าครับ
เห็ดเผิ้งขมิ้น
เห็ดเผิ้งขมิ้นเด้ กินแซ่บเด้ ยำปุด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 แล้ว เอาไปขายโลละ 200 นี่ มีแต่ผู้จองผู้สั่งครับ ออกมื้อละ 4-5 โล ก็ตอนนี้ผลงานมันเริ่มออกหลายแล้ว เพราะว่าเจ้าของเพิ่นนั่นเพาะบ่ม นี่ครับ นี่ อันนี้ดอกน้อยๆ มันเด้นี่ ถ่ายจักช่วงหัวแลงๆ เนาะ มันก็สิใหญ่ ใหญ่บานกว่านี้ แม่นเบิดครับ โอ้ ครับ เพิ่นพามาเบิ่งสวนยูคา ก็เพาะบ่มเชื้อเห็ด โอ้อันนั้นก็แม่นเด้เนาะ เอาอันนี้เฮ็ดอิหยังเนี่ย บอกคำฝน
บ่ได้อยู่ในกลุ่มเป้าหมาย บ่รู้จัก
<laughs> เฮ็ดคันห่มวะ เอา มันมีถุงตีนอยู่เด้มันกินได้อยู่วะเนี่ย เพิ่นมันขึ้นหลายอยู่เด้คำฝน เนี่ย แต่บ่รู้ว่าเฮ็ดอิหยังเนาะ โอ้ จักเฮ็ดอิหยังครับพี่น้อง เพิ่นเอาเฮ็ดมาหว่านหลายชนิดอยู่ พี่แม่ เก๋เบิ่งดูมันกินได้บ่นี่น่ะ ฮะ มันดอกใหญ่เด้พูดอ่ะ ว่ามันอันที่โตเมื่อวานไว้บ่ โอ้ จักเฮ็ดอิหยังครับ เขาบ่กล้ากินดอก <laughs> บ่รู้จัก เออแม่นเบิดเลย คล้ายๆว่าเสื้อมันแพร่ด้วยน่ะ เนี่ย อันนี้กินได้ครับเห็ดผึ้ง ถ้าอันนี้บ่รู้ว่าเห็ดอิหยัง โอ้พวก โอ้มันออกหลายอีหลีว่าเห็ดขาวๆนี่ไหม นี่ไหมเห็ดคันหมนี่ ท่านผู้ใดรู้ก็เม่นมาบอกได้ด้วยครับว่ามันกินได้บ่ แต่อันนี้ของแท้ กินแซ่บพร้อม ไปขายโลละ200ขายได้มื้อละ 6-7 กิโลครับ
อันนี้บ่ฮู้นะ
อันนี้ก็บ่รู้
แต่อันนี้ก็แม่นไอ้ เชื้อมันเดินขยาย ตามหญ้าตาม ติด พ่วงกัน
มาสวนยูคาบ่คิดว่าสิได้มีเห็ดผึ้งเนาะ แต่เก่ามาสวนยูคาก็สิมีแต่เห็ดยูคาเด้ เห็ดผึ้งขม แต่อันนี้เห็ดผึ้งอันนี้แซ่บ แม่นเบิดเลย
เดินน้ำหากอยู่ครับ
มันสิใหญ่พอดีเก็บไอ้ ตอนแลงๆเนาะ
แม่น
ตอนนี้เวลา เที่ยงกว่า กำลังสิบ่าย ถ้าตอนพุ่นละจัก5-6 โมงแลงนี่คาดว่าน่าจะพอดีเก็บ หรือ 2-3 ทุ่มเนาะ มาก้านเอาเลย
เมื่อนี้เก็บ3 รอบแล้ว
ป้าเรามาเก็บมื้อละ2-3รอบ มันได้มื้อละบ่ต่ำกว่าพันติ
พันขึ้น
รายได้หลักพันโอ้ อันนี้มันบานคักเนาะเราบ่เห็นได้นี่เนาะ
ต้นเห็ด บ่เห็นผ่านตาเลย
<laughs> เพิ่นมาเก็บไปแล้ว2-3รอบครับ แต่ว่าก็ยังเล็ดลอดมาอีกพุ่นน่ะ มันได้แกงเลยเด้น่ะ
ขยายสปอร์กับขยายเส้นใย
ดอกงามๆ เห็ดอันนี้มันเป็น เห็ดเนื้อดีนะครับพี่น้อง ยำปุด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 หมดแล้ว แกงแซ่บ สมกับราคาแพงอีหลี เห็ดเผิ่งครับ โอ้ สุดยอดสุดยอด
แอนไปละติดไปละ ขยายทั้งไอ้เส้นใยแล้วก็ขยายทั้งสปอร์ อ้อมสวน
ว่าอันเริ่มต้นมันนี่เฮ็ดจั่งใดก็ จากที่มันมีตอนที่แรกมันบ่มีนี่ เห็นมันเกิดมันบ่มันเกิดเองแล้วก็
ไปหาเห็ดเผามา
เอาเห็ดเฒ่ามา
ขยายสปอร์
หว่านบ่
สปอร์มันสิอยู่ใต้ใบ แล้วก็ตัดฮากเชื้อเดินประมาณ3 มื้อ4 มื้อ5 มื้อ ก็ไปฝังใส่ฮากยูคา
ใส่ฮากยูคามันเลยเกิดเลยบัดนี้มันบ่
แม่นมันก็สิขยาย
ติดยังไงเลยเนาะ
แม่น
ไปพุ่มใดก็มี
ฮากต่อฮาก
ยันแต่เหยียบ ย่างเข้ามานี่ต้องระวังเด้มันมีเบิดซุหม่องเลย
ฮากใดติดไมคอร์ไรซ่าแล้วมันก็ติดต่อกัน เพราะมันห่าง2 เมตรครึ่ง
นี่ครับ จากที่แบบว่านบ่รู้ว่ามันกินได้กินบ่ได้
ต่อต้น
พอผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่ากินได้แล้วลองเอาเชื้อมันมาหว่านเบิ่ง เกิดไปเบิดเลย เต็มสวนเลยบัดนี้ ย่างไปพุ่มใดก็มี นี่ น้ำหลุมจั่งซี้ก็มีเด้นี่ โอ้ หลายอีหลี แต่ว่าถ้ามันใหญ่กว่านี้จักหน่อยครับ ค่อยเก็บ แม่นเบิดเลย เอาไปแกงบ่ เอาไปแกงแลงบ่
ใช่ เอาเต็มอยู่
อ๋อ คือเอาไปปนกันจั่งซั้น อันสีขาว <laughs> บ่เบื่อใส่กันวะ
ใช่ มันเต็มอยู่นี่
<laughs> เอามาเบิดแล้ววะ
เบิดแล้ว
สปอเบื่อได้ขนาด
กลับมาซื้อซะแม่
มีเบิดซุหม่องแล้วเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ ขุมทรัพย์เลยนี่ ซึ่งเป็นแหล่งทรัพย์ ขุมทรัพย์ สร้างรายได้ ขั้นต่ำวันละหลักพัน ถ้ามันใหญ่ ถ้าเวลามันใหญ่ขึ้น ค่ำๆ มาเก็บ ได้ละ 4-5 กิโล โลละ 200 ความต้องการหลาย เพราะว่ามันเป็นเห็ดที่แกงแซ่บ แต่ย่างมาก็ย้านเตะ <laughs> ย้านเหยียบอยู่ ต้องระวังครับ โอ้โห โอ้ สุดยอดครับ แม่นหมดเลย นี่ก็แม่น เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง โอ้ย สะออน สะออน พุ้นน่ะ เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับพี่น้อง ไว้คลิปหน้านะครับ ค่อยจะมาเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าเป็นที่มาที่ไปจั่งใด แล้วก็เพิ่นมีแนวทางจั่งใดในการเฮ็ดนะครับ เพราะว่าเจ้าของสวนเพิ่นว่าตอนนี้กำลังเพาะบ่มเชื้อไว้หลาย เห็ดไว้หลายชนิดอยู่ ค่อยมาชมผลงานแล้วก็ค่อยมาเว้าจากับลาวอีกเทื่อนึงครับผม